การติดตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ประเด็นการพัฒนา ข้อที่ 1 ด้านนวัตกรรม กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย โรงเรียนตาลสุมพัฒนาได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาทักษะของผู้เรียนในด้านต่างๆ ได้แก่ โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะในหลากหลายด้าน ผ่านกิจกรรมที่มีความหลากหลาย เช่น กีฬา e-sport ศิลปะการแสดง และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้จัดหาระบบคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง พร้อมระบบระบุตัวตน เพื่อให้นักเรียนสามารถค้นคว้าหาความรู้ทั้งในและนอกเวลาเรียน ครอบคลุมพื้นที่การศึกษาของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมให้ครูและนักเรียนใช้แพลตฟอร์มการเรียนรู้ดิจิทัล เช่น Google Education และ Canva Single Sign-On เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในรูปแบบที่ทันสมัย โรงเรียนได้พัฒนาแอปพลิเคชัน ตาลสุมโฮม เพื่อใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยใช้แนวคิด โปรแกรมฟรีที่สามารถแก้ไขได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานในการเขียนโปรแกรม โรงเรียนมีโครงการที่มุ่งยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน โดยการแลกเปลี่ยนวิทยากร ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ประเด็นการพัฒนา ข้อที่ 2 ด้านนวัตกรรม การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนตาลสุมพัฒนาได้ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนตามทฤษฎีพหุปัญญา และผู้ที่มีความสามารถพิเศษในด้านต่างๆ เพื่อความเป็นเลิศ และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยมีแนวทางส่งเสริมดังนี้ โรงเรียนให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในด้านกีฬา โดยเฉพาะกีฬามวยไทย ซึ่งเป็นกีฬาที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรม และสามารถพัฒนาทักษะทางร่างกาย และจิตใจของผู้เรียน การส่งเสริมกิจกรรม ชมรม To be Number One เพื่อสร้างเสริมทักษะชีวิต และการพัฒนาจิตใจของนักเรียน โดยเน้นการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในวัยเรียน การส่งเสริมกิจกรรมละครสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาทักษะด้านศิลปะการแสดง และการทำงานร่วมกันในทีม รวมถึงการเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ และการแสดงออกของนักเรียน การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเหล่านี้มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และช่วยให้นักเรียนสามารถพัฒนาอย่างเต็มที่ในทุกด้านของชีวิต รวมถึงการสร้างความพร้อมในการเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ และสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม และประเทศชาติได้อย่างยั่งยืน ประเด็นการพัฒนา ข้อที่ 3 ด้านนวัตกรรม การบริหารจัดการโรงเรียน การสื่อสาร การป้องกันการทุจริต โรงเรียนตาลสุมพัฒนา ได้ดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพการศึกษาในหลายด้าน ดังนี้ โรงเรียนเปิดวิชาเพิ่มเติม ภาษาจีน เพื่อเพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ให้กับนักเรียน และเตรียมความพร้อมในการแข่งขันในโลกที่มีการเชื่อมโยงระหว่างประเทศมากขึ้น โรงเรียนสนับสนุนให้ครูใช้เทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการชั้นเรียน เช่น การติดตามการเข้าเรียนของนักเรียน การใช้ SDQ การออกเยี่ยมบ้าน และการแก้ไขผลการเรียน โรงเรียนมีช่องทางการสื่อสารที่หลากหลาย ได้แก่ เว็บไซต์ Facebook Fanpage และ Line Notify สำหรับการแจ้งเตือนการเข้าเรียนของนักเรียนแบบ Real Time โรงเรียนดำเนินการป้องกันการทุจริตผ่านระบบ ITA ออนไลน์ เพื่อให้การดำเนินงานของโรงเรียนโปร่งใสและตรวจสอบได้ โรงเรียนมีโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลสำหรับครูและนักเรียนเพื่อสร้างค่านิยมและพฤติกรรมที่ดีในสังคม ผู้บริหารโรงเรียนใช้ตาลสุมโมเดล ซึ่งเป็นรูปแบบการบริหารงานที่มีประสิทธิผลในการทำให้การบริหารโรงเรียนมีความคล่องตัว และสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ ประเด็นการพัฒนา ข้อที่ 4 ด้านนวัตกรรมภาคีเครือข่าย ทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการประสานงานกับเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อสร้างความปลอดภัย และพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในด้านต่างๆ โดยมีรายละเอียดดังนี้ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้านความปลอดภัย โรงเรียนร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอตาลสุม จัดกิจกรรมฝึกอบรม เช่น การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ทักษะการเอาตัวรอดในเหตุกราดยิง ส่งเสริมสุขภาพจิตนักเรียน นักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลตาลสุมลงพื้นที่ให้คำปรึกษาและดูแลสุขภาพจิตของนักเรียน พัฒนาระบบแนะแนวการศึกษาและอาชีพ จัดกิจกรรมร่วมกับสถาบันอุดมศึกษา และหน่วยงานเอกชน เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบแนะแนว ทั้งด้านการประกอบอาชีพ และการศึกษาต่อ มาตรการเหล่านี้มุ่งเน้นการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย พร้อมทั้งส่งเสริมสุขภาพจิต และพัฒนาศักยภาพนักเรียนในทุกมิติ 2. แนวทางการประเมินพิซซ่า ครูในโรงเรียนตาลสุมพัฒนาจำนวน 36 คน เข้าระบบพิซซ่า on Demand เรียบร้อย และดำเนินการขับเคลื่อนงานพิซซ่าภาคเรียนที่ 2/2567 โดยการส่งเสริมสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โดยการนำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ทั้ง 3 ด้าน คือ ด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ และด้านการอ่าน ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยบูรณาการในรายวิชาพื้นฐานให้กับนักเรียน และการส่งเสริมการใช้ Gamification ในห้องเรียน และการส่งเสริมให้นักเรียนฝึกทำข้อสอบพิซซ่าในระบบคอมพิวเตอร์ โดย Computer Based Test 3. เครื่องมือนิเทศ ติดตาม การส่งเสริมการต่อยอดแนวคิด การจัดการเรียนรู้เชิงรุก คณะผู้บริหารโรงเรียนตาลสุมพัฒนา ได้ให้การสนับสนุนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ดังนี้ การจัดประชุม PLC จัดขึ้นทุกเดือน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนร่วมกัน โดยครูผู้สอนได้นำวิธีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบเชิงรุก มาใช้ในห้องเรียน และให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในชั้นเรียน การนิเทศภายในและเยี่ยมชั้นเรียนทุกปีการศึกษา โดยจะมีการจัดทำหนังสือคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการนิเทศภายใน และจัดทำแบบนิเทศ เพื่อดำเนินการนิเทศชั้นเรียน การนิเทศชั้นเรียนจะใช้เวลา1คาบเรียน และนำผลการนิเทศมาวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนต่อไป การพัฒนานวัตกรรมตาลสุมโมเดล เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ร่วมกับนวัตกรรมการสอนของคณะครู โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ และสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน การดำเนินการทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียนในกระบวนการเรียนรู้ 4. สถานศึกษาจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น และดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน รายวิชาเพิ่มเติม นาบัวศึกษา 1 และนาบัวศึกษา 2 รายวิชานี้มุ่งเน้นการศึกษาเกี่ยวกับการทำนาบัว การอนุรักษ์ และการนำไปใช้ประโยชน์ในชุมชน ซึ่งเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมที่มีความสำคัญ และควรค่าแก่การรักษาไว้ โดยเนื้อหาจะครอบคลุมถึงการศึกษาวิธีการทำนาบัว และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับนาบัว นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการสังเกตของนักเรียน โดยอาศัยกระบวนการสิ่งแวดล้อมศึกษา บันได 7 ขั้น ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนนั้นเกิดแนวคิดในการจัดการ และแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมตามหลักการของโรงเรียน Eco School การเรียนรู้ในรายวิชานี้จะช่วยส่งเสริมความเข้าใจเกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งเสริมสร้างความรับผิดชอบในการดูแลและพัฒนาทรัพยากรท้องถิ่น 5. สถานศึกษาได้มีการประชุม ชี้แจง สื่อสาร แจ้งให้ครูผู้สอนทุกคนได้รับทราบเกี่ยวกับการปรับตัวชี้วัดระหว่างทาง ปลายทาง และการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ เพื่อให้การจัดการเรียนการสอน และการวัดผลประเมินผลในปีการศึกษา 2567 เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้ดำเนินการตามขั้นตอน ดังนี้ การปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ตามตัวชี้วัดระหว่างทางและปลายทาง เพื่อให้กลุ่มสาระการเรียนรู้ ศึกษาทำความรู้จักกับตัวชี้วัดระหว่างทางและปลายทาง เพื่อให้เข้าใจ หลักการและวิธีการใช้งาน จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการปรับตัวชี้วัดระหว่างทางและปลายทาง เพื่อให้คุณครูมีความเข้าใจ และสามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ จะดำเนินการจัดทำหลักสูตร แยกตัวชี้วัดระหว่างทาง และตัวชี้วัดปลายทางให้ชัดเจนและเหมาะสม การนำตัวชี้วัดระหว่างทางและปลายทางไปใช้ในห้องเรียน โดยครูผู้สอนจะดำเนินการบันทึกคะแนนในแบบแสดงผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูผู้สอนจะบันทึกคะแนนเฉพาะตัวชี้วัดปลายทาง เพื่อประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน การดำเนินการเหล่านี้มีเป้าหมายเพื่อให้การเรียนการสอนมีความชัดเจนและสามารถวัดผลได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ 6. การเรียนรู้และมีรายได้ระหว่างเรียน โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนสร้างรายได้ระหว่างเรียนโดยการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่เป็นการพัฒนาทักษะทางด้านอาชีพโดยการพัฒนาแผนการเรียนเช่นแผนการเรียนศิลปภาษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายซึ่งมีรายวิชาต่างๆเพื่อเพิ่มพูนทักษะทางด้านซอฟต์พาวเวอร์ที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่ผู้เรียนได้แก่ รายวิชาทางด้านศิลปะการออกแบบศิลปะการแสดงและนาฏศิลป์ และเปิดรายวิชาเพิ่มเติมและกิจกรรมชุมนุมเช่นมวยไทยนาบัวศึกษากิจกรรมชุมนุมศิลปะการแสดงกิจกรรมชุมนุมสิ่งแวดล้อมศึกษากิจกรรมชุมนุมธุรกิจออนไลน์เป็นต้น โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรระยะสั้นหลักสูตรเฉพาะทางเพื่อเสริมสร้างทักษะและพัฒนาศักยภาพให้แก่ผู้เรียนเช่นหลักสูตรฝึกอบรมการสร้างสรรค์ละครสำหรับเยาวชนหลักสูตรฝึกอบรมการพัฒนาทักษะมวยไทยสำหรับเยาวชนเป็นต้น นอกจากนี้โรงเรียนยังมีเครือข่ายความร่วมมือที่ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนเช่นกิจกรรมการแข่งขัน True 5G eSport ROV Kings of School 2024 จังหวัดอุบลราชธานีโดยบริษัท True อุบลราชธานี การอบรมโครงการห่างกัญชาไว้ก่อนโดยการสนับสนุนงบประมาณการดำเนินกิจกรรมจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส เป็นต้น 7. การศึกษาเพื่อการมีงานทำ โรงเรียนไม่ได้ดำเนินการ 8. มาตรการความปลอดภัยปีการศึกษา 2567 สร้างความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับนักเรียนและผู้ปกครองตลอดปีการศึกษา 2567 สร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเหมาะสมสำหรับการเรียนรู้ของนักเรียน ส่งเสริมสุขภาพที่ดีและสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการเรียนรู้ เสริมสร้างความพร้อมและความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างรอบด้าน สร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและส่งเสริมพฤติกรรมที่ดีในชุมชนโรงเรียน มาตรการเหล่านี้มีเป้าหมายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณ